สวัสดีครับ มาเลี้ยววันนี้ เราจะเป็นการแก้แค้นนะครับ จากเมื่อเช้าที่เราถูก ทะเลสาบน้ำดำนะครับ ฆ่าล้างเผ่าพันธุ์ไปสิบรอบนะ วันนี้จะเป็นการ ทำภารกิจลุกลานโลกพิศวงนะครับ ตอนนี้อย่างที่เห็นนะครับ ตอนนี้เราอยู่ที่เซิร์ฟจิ้งจอกคือเออเราคือเซิร์ฟจิ้งจอกนะครับ ปกติในภารกิจเนี้ยเราจะชนะมาตลอด ตอนนี้รวมเป็นสี่เซิร์ฟ แต่เซิร์ฟทะเลสาบน้ำดำกับคลองไปสองแกน นะครับ แล้วก็เป้าหมายของเราคือไอ้ตัวนี้ ไอ้ตัวนี้ครับ แก่นต้นกำเนิดที่เหลืออยู่ เจ็ดสิบสี่เปอร์เซ็นต์ นี่นะครับ ก็มีการรวมทีมกันมา เราจะกลับไปแก้แค้น พวกมันอีกครั้งหนึ่งนะครับ โอเค อ่า อันนี้กำลังคุยกันอยู่นะครับ แก่นล่าง แก่นล่าง <coughs> โอ้ย ช่วงนี้ไอนะฮะ เนี่ยเราลองมาดูกันนะครับ ว่าเราจะสามารถ แก้แค้นได้หรือเปล่า <laughs> หรือว่าจะถูกตีกลับไม่ได้สักแก่นอีกเหมือนเดิมนะครับ โอ้ ทางนู้นก็ดูดูพร้อมอ่ะ ดูไม่ไปไหน ดูพร้อมเฝ้า มา ไปยัง ปะ โอเค โอเค ผมเปิดนะ ผม เปิดแล้วนะ อืม ครับ มา เราในฐานะผู้นำทีมเราก็ต้องกล้านำ อ่า โคเคนอีกรอบเดียวนะครับ ตรึง ผมต้นกำเนิดมาแล้วนะครับ โห ซากสงครามนะฮะ เอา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  อืม โอ้โห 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 ทุกคนเหมือนรอ อะไรวะเนี่ย ไม่มีใครมาช่วยผมเลยนะครับ เป็นการ ลงพลแก้แค้นที่ลำบากมาก เอาใหม่ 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 ลงได้ไหม คือตอนนี้ทุกคนจ้องเล่นงานผมคนเดียวเลยนะครับ โอ้ยตายตายตาย เออ นี่สเต็งสเต็งเปลี่ยนหน้าใหม่ เป็นไอเด็กนรก อะไรเนี่ย อะไรเนี่ย โอ้ไม่นะเกิดอะไรขึ้น เอา Wi-Fi มานะครับ มาเลยตอนนี้ คือวันนี้ Wi-Fi นะครับที่บ้านแบบ drop ไปทั้งวันเลยนะครับวันนี้เพิ่งมาแล้วมาตอนนี้ โอ้ยโอ้ยตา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 ย รอบนี้เขาตั้งใจจะปกป้องให้ได้เลยนะ นะ นะ สู้ก็สู้สิ โอ้โหโอ้โห โอ้โห ได้แต่ยอมนะ ไม่มีใครมาแล้วไม่ไปแล้ว แต่รอบนี้เด้องอนจริงไอ้เนี่ย ความเป็นอะไรนะเจ้ายุทธภพพลังอันดับหนึ่งของโลก ก็ไม่ใช่ของโลกของจักรวาลนะไม่ได้ช่วยอะไรเลยนะจะไม่มีทีม ไม่มีคนคอยเล่นด้วยนะ มันเป็นอะไรที่แบบโอ้โห คือทุกคนพร้อม พร้อมยำ ข้าพเจ้า แล้วก็ไม่มีใครมา โอ้ยโอ้ย เน็ตก็ไม่ดีอะไรเนี่ย มามาหายหาย โอ้โห ดูดู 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 ดูแล้วมันไม่จัดการคนอื่นบ้างเลยเลยไงเนี่ย โอ้โห อือหือ อือหือ เออ ถ้าแบบนี้ก็ไม่ไหวละ แบบนี้ไม่ไหวจริงๆละ งอนงอนจะงอน จะจะไม่จะจะไม่สู้ด้วยแล้วจะไม่นำทีมแล้ว โอ้ แพ้ยับเยิน แล้วไม่อยากจะคิดถึงวอลกิลพวกนี้ น่าจะไม่เหลือซาก เพราะเซิร์ฟหนึ่งเขาดูสมสมานสามัคคีกันมากเลยนะ เกาะกลุ่มพลังกันไป เรื่อยๆนะครับแล้วพอตอนนี้ทุกคนขึ้นมาทลายสัญญากันหมดแล้วอะไรเงี้ยต่อให้พลังผมนำแค่ไหนผมก็ไม่สามารถแบบ ตบทีเดียวตายได้แบบทุกครั้ง ทำไม ลองเลือกเลือกเลือกที่ลงกันเลือกที่ลงดีๆปึ๊บปึ๊บอืม โอ้ โอ้ทุกคนลงที่นี่ มา ลงไป ทำไมไม่ลง เออ ถ้าเน็ตจะขนาดนี้ อืม อืม มา อืม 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 โอ้โห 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 อืม อืม คำว่าหมาหลวงแพ้หมาหลายก็ใช้ได้ในทุกสถานการณ์นะ บอกเลยไม่มีใครมานะงานนี้ไม่มีใครมาจริงๆโอ้ย โอ้ย ได้แต่ร้องโอ้ยโอ้ย ไม่สามารถทำสิ่งใดได้นะครับ อืม จะให้ยิ่งใหญ่ไปกว่านี้ก็โอ้ ก็ไม่รู้จะยิ่งใหญ่ไปทำไมแล้วนะ เป็นวัน เฝ้าการโจมตีนะครับ ของอีกฝั่งก็แบบ โอ้ ตายเลย เฮ้ย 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 เจอแบบนี้เข้าไปนะ เหนื่อยเหนื่อยเลยเหนื่อยเลย อ่ะ ต้องกลับละ ฮ่า ล้มเหลวนะครับ ล้มเหลว อ่า ตั้งชื่อคลิปวันนี้ว่าการแก้แค้นคือของหวานนะครับ สรุปว่าเอาตัวเป็นของหวานให้เขา <laughs> เจ็บปวดยิ่งหนัก น่าจะปวดยิ่งหนัก รู้สึกไร้กำลังใจในการเล่นเลย กดขี่ดูถูกเหยียดหยาม โอ้ my god แล้วพวกบรรดาเพื่อนทั้งหลายนะครับ ก็เล่นไปก็กำลังใจก็ถูกลดทอนไปเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับ แล้วก็เริ่มหายไปหายไปหายไปนะ เอา หลุดอีกซะงั้น เน็ตก็ไม่เป็นใจอีก โอเคครับ ก็ น่าจะแค่นี้แหละ เป็นคลิปสั้นๆ ไม่เกินห้านาทีนะครับ ไปดูผมโดนลุมยำตีนตายทีเดียวสี่รอบ <laughs> โอเคครับ